สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้มา อยู่ที่คลองพระสะทึงนะครับมาหาน้านุ่มอีกแล้ว เป็นปีแล้วเพิ่งมาหากันเนี่ย แม่งโควิดเข้าบ่อยที่ผายเลย นี่ก็เป็นไหม
หมายดิบ
อ่าไหมดิบ ไม่เคยอ่อยเดี๋ยวเอาลำมาหนึ่งกระสอบมาอ่อยกัน
เป็นหมายที่ว่า
น่า
ผ่านผ่านไปผ่านมาถ้าพูดง่ายก็แวะเยี่ยวอ่ะไม่มีใครสนใจ
ไม่มีใครสนใจ
เออแวะเยี่ยวแล้วก็ไปอ่ะ
นะ ก็น้ำไม่ค่อยลึกนะครับน้ำจะอยู่ประมาณเมตรสองเมตร เป็นเป็นหาด เรียบๆลงไป มีปลาอะไรให้เล่นบ้าง
กำมังยี่สกนวลจันทร์
ยี่สกไซส์ใหญ่ไหม
ไซส์อยู่ประมาณที่เช็คมาก็อยู่ประมาณ สองโลสามโล
อ่ะ
แต่ที่เยอะๆก็โลนิดๆใช้แว้นๆอ่ะเยอะ
อืม แต่วันนี้
เด็กแว้นเดี๋ยวนี้มันมึน
ถ้าเอาลำลงเนี่ยน่าจะมีโอกาส
อืม
เออไหนบอกมีประสบการณ์หลอนๆ
เออ
เดี๋ยวให้น้านุ่มเล่าให้ฟังหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวก็เล่าดีกว่าแม่งเล่าไปเหมือนแม่งเราโม้อะ
อ่ะ เอาดีเล่าให้ฟังหน่อยดิโอ้โห
คนถ้าคนไม่เคยเห็นไม่เคยผม
อ่า
ผมเมื่อก่อนผมฟังเขาเล่ามันก็เหมือนว่าเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงโม้
อ่ะ
แต่แม่งโดนอะโดนอะโดนกับตัวเองอะ
อ่าโดนยังไงเล่าเลยดีกว่า
โอ้มันเกิดเรื่องไม่ถูกว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะ อ่าตอน ตอนโดนทีแรกโดนไง
โอ้โดนที่แรกกับตรงนี้ไงเนี่ย กด ปื้ดแล้วก็โชว์ไป
ปลาใหญ่เลยฮะ
เออ
อ่า
กดวิ่งปื้ด เราก็วิ่งจับคันเบ็ดวัดเลยแหละ น้องที่ยืนอีกคนนึง บอกเฮ้ยแม่งใหญ่ว่ะไปเอาสวิงน้องก็วิ่งขึ้นมาเอาสวิง
อ่า
พอวิ่งขึ้นมาเอาสวิงไอ้เราก็อัดมันก็ถือสวิงลงไปหา
<laughs>
แล้วปลามันออกนู่น
อ่าฮะ
พอปลามันออกนู่นเราก็อัดอัดแล้วก็อัดอัดมันก็กด สู้อยู่ประมาณนะ โอ้นานอยู่อะ
อืม
พักหนึ่งแล้วมันลอยอยู่ๆแม่งลอยคล้ายๆไอ้ใจเราคิดว่า
อ่า
มันหมดแล้วมันเออมันยอมแล้วดันอึกขึ้นมาเลย
ยอมแล้ว
แล้วก็อัดอัดอัดในใจเอาเฮ้ยมันจะหลุดเปล่าวะทำไมมันเบาอย่างวะ อัดอัดอัดมาเฮ้ยเป็นปลากระมังสามนิ้ว แล้วตะกร้อผมว่าผมผูกเบ็ดตัวเดียวอ่ะ
ด้วย อยู
เออ
่
มันจะไปเปลี่ยนกันตอนไหนไหม
อะไรวังน้ำเย็น
มันจะไปเปลี่ยนตอนไหน
เออ เอาวะเอาวะ
มาตกปลา
หรือไม่ก็สมมติอ่ะสมมติถ้ามันหลุดไอไอตัวใหญ่หลุดจริง
เออ
แล้วหมุนมา
บ่ได้กลับไอ้บ่ได้กลับกลับมืออื่นตอนแรง
แล้วตัวเล็กมากินเงี้ยเหรอ
หนึ่งในล้านจะเกิดไม่ได้เลย
โอ้
ฮะ
อะไรมันจะขนาดนั้นใช่ไหม
เออแล้วมันเข้าปากอ่ะมันเข้าปากอ่ะ
เขาก็มาฮอด
เออเอาวะ
มันไม่ได้เกี่ยวข้างอ่ะมัน
เอาวะเอาวะวันนี้
อยู่
เออ
สแก้ว
วันนี้มาอยู่หมายหลอนเลย
แล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้างมันไม่ได้เกี่ยวตรงนี้มันเข้าปากอ่ะ
มาครับ
มึงจะกินยังไงอ่ะ
ไอ้นี่
ผมว่ามีสิทธิ์นะ
มากันนั่ง
ถ้าไม่ได้ปลาก็ได้เลข
สามสี่คน
ก็ไปถาม
โอเคเ
ครับครับ
เขาคน
ดี๋ยว
มาแต่เช้า
คนที่นี่มาเขาไป ตรงที่เราตกก็ มีคนโดนมันนั่งยางอยู่
อ๋อ เวลานี้ตอนแรก
มีเผานั่งยางนี่เหรอ
อืมเผานั่งยาง
เดี๋ยวกลับไปบ้านไปเอาของไปเอาอะไรอีกใช่ไหม
ใช่ใช่กลับไปเอาของอ่ะ
เอา เอาทูบมาด้วยนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวจุดจุดบอกเจ้าที่เขาหน่อย
อ่า
<laughs> เดี๋ยวขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน
นี่ไงน้ำแดงผมเนี่ย
อ๋อไอ้ขวดนั้นนะ
เออ ผมมาแต่เช้าเลยผมไม่ได้มาตกปลาแล้ว
เออ
ผมเอามาให้เขา
อ๋อ บอกไว้ก่อนเลยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำแดงมาให้ใช่ไหม
ใครไม่เชื่อก็ มันเหมือนโม้อ่ะเอาจริงๆ
เออ
แต่เมื่อก่อนเราเราก็เคยได้ยินในเรื่องแบบเนี้ย
อืม
เราก็คิดว่าเออมึงก็โม้เป็นเรื่องของมึงอะ ก็เพิ่งมาเจอตกปลามา ยี่สิบสามปีนี้แล้วเนี่ยเอา
อ่ะเดี๋ยว ก็เดี๋ยวทริปนี้รู้กัน จะหลอนไม่หลอนนะ
<laughs>
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเย็นนี้จุดธูปจุดธูปบอกเจ้าที่ไปก่อน
บอกให้เอฟซี บอกให้ เอฟ ซี ก่อนจบคลิปเอาสมุดปากกามาจดเลย
<laughs> ตอนท้ายคลิปเดี๋ยว รอจดเลขเลย
เออ
ต้มอึ่งต้มอึ่ง
อย่างนะ
ต้มอึ่ง
ดูให้ดีนะมันอึ่งหรือมันกังคก
อึ่งอึ่งอึ่ง โอ้ ผักไปน้ำดี <laughs> โอ้ยไข่หลายตัวอยู่ แต่ว่าเนี่ย โอ้เยอะอยู่เหมือนกัน หมอตัวนี้มันมีฝา
ผมเลยเนาะเนี่ยชุดไหนเนี่ย ชุดไม่บอก ฮะ
โอ้อยู่แต่ก็ขาดอยู่แต่ก็ หวานได้
ฮ่าเช้าเย็นๆฮะ
เออวานได้อยู่เอามาเลย วานได้เอามาเลย
ปลาไม่ค่อยปลาไม่กินเลย
เออ จะเดี๋ยว
ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม
ก็มีกินอยู่ของไอรี่
ฮะ
จะเพิ่งกินเบียร์หมดนะ
แต่ก็ได้ได้แค่ตัวเดียวกินอยู่สองที
เออ
แล้วก็ได้ปลาชิงหลิวอีกสามสี่ตัวพอได้
ปลาเข้ายัง
เข้าได้หลายตัวแล้ว
กับข้าวครับตอนเย็น
หัวปลาใหญ่นะแม่
วันนี้ค่อนข้างเงียบเลยเงียบเลยไม่ไม่ไม่มีเลย
ยังยังยัง มันดีดอยู่แต่ไกลๆเฮ้ย
ปลาดีดอยู่กลางเขื่อน
ดีดีใกล้ๆกับเออ
ถ้ามีเรือก็ลงไปแล้ว
เออหนุ่ยไปแบกเรือมาด้วยนะหนุ่ย
โหก็ไปขว้างใกล้ๆมันนี้
เออก็นี่นะเอาเหยื่อไปอ่อยมันไว้อยู่
ก็วันนี้ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับ ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศไปก่อนวันแรก
เอาเต้นผมไปไหนนะถามพี่ลี่นี่
เดี๋ยวเย็นๆไป
ฮะ
ลงกรีดกระสอบ
เต้นผมไปไหนล่ะ
ก็จะไม่อยู่ห้องมันวะ
เขย่าลำออกให้หมดเลย
โอ้ยเต้นพอ
ก็เดี๋ยวนั่งเอาบรรยากาศไปก่อนวันนี้นะ
มามาห้องไอ้ลี่ถ้ามาห้องไอ้ลี่มาเอาเต้นอยู่ในเครื่องซักผ้าด้วยเด้อ
พรุ่งนี้ลุ้นกันอีกที แล้วก็คืนนี้ ยังไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำเพิ่มเติมหรือเปล่า
เออเออเออ
แต่น้านุ่มก็บอกว่ามีพวก
มีใครจะมาด้วย
ปลากด
ปิดอ่ะ
ปลา บูปลาบูก็ตัวใหญ่ แต่ตอนนี้ยังหาลูกเหยื่อหาอะไรไม่ได้เลยนึกว่าจะได้ปลาเล็กปลาอะไรทำลูกเหยื่อ
อ้าวมันปิดอ่ะ โอ้ยมาแท้เว้ยแต่ว่าจะถึงมาสามทุ่มสี่ทุ่ม
เงียบเงียบ
มาเผยว่าเปิดสี่โมง
อ่ะก็ นั่ง เล่นกันไปเรื่อยๆฮะ
สี่โมงมาถึงนี่ก็ประมาณหกโมง
โหแต่บรรยากาศโคตรดีเลย ดูบรรยากาศ ตอนเย็นๆลานโล่งๆ
จิบจิบพอเจียน
จิบจิบพออาเจียน
กับวงเล่ากับตัน
ผู้เฒ่าสอนนี่ขาดไม่ได้เลย
คลาสสิก
คนหายประจำเขื่อน
เออยังไม่ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังอะ โคตรบ้าเลยผู้เฒ่าเนี่ย ไปตกปลากับ ตาตึง กินเหล้าเมาผิดใจอะไรกันไม่รู้ นี่พายเรือหนีตั้งแต่บ่ายสอง แล้ว พายเรือหนีแทนที่จะกลับบ้าน ไม่กลับ พายมาเจออะไรเจอคลื่นเหรอ
เจอขึ้นนอน
เจอคลื่น ออกไม่ได้
ออกไม่ได้เข้ามาไม่ได้ เข้าฝั่งไม่ได้
เข้าฝั่งไม่ได้ ก็เลย ตามคลื่นเข้าไปข้างใน
มาตามมันจะมีซอกอยู่เลยเข้าไปนอนอยู่นั่น
อ่า ไปหลบลม
หลบลม
เออ
ก็เลยพักผ่อนสักหน่อยนึงสินะได้ยาวเลยตื่นขึ้นมาตีสองกว่า
<laughs> เมา ไอเรื่องเรื่องอ่ะเมาพอพอแกเมา
ตื่นขึ้นมาตีสองกว่า
พอแกเมาแล้วก็หลุดคล้ายๆว่าหลุดโลกอ่ะ เมาแล้วก็พูดคนเดียวก็ได้ เออทำอะไรก็ไปเรื่อยๆเปื่อยๆอะไรเงี้ย ไปนอนเหรอ ไปนอนหลบลม
นอนหลบลม
ตื่นตีสอง
ประมาณสักบ่ายสามนี่แหละตื่นมาทีนึงตีสอง
เออแล้วแล้วยังไงต่อไปไหน
แล้วก็
ไปไหนอีก
พายเรือนั่งกินมาม่าหมดครึ่งห่อ
อ่า
น้ำอีกประมาณลิตรนึงมีแรง
ไปไหนอีกวะที่นี่
พายเรือออกมานอนอยู่ ก่อนถึงท่าเรือประมาณห้าร้อยเมตร
แค่นั้น
แค่นั้น หกโมงเช้าพายเรือเข้าไปข้างในอีก
เออ อยู่แค่ <laughs> อยู่แค่นั้น แต่ไม่กลับบ้านพายเรือเข้าไปในป่าอีกไปเข้าไปในหมายที่ตกปลากันนั่นแหละ
หมายตกปลา
เออไปหาใครอะอยู่นั่นอ่ะ
หาลูกค้า
หาลูกค้า
อ่า
ไปดูแลลูกค้าหรือให้ลูกค้าดูแล
เฮ้ยเอา
<laughs>
เอาปลาไปให้ลูกค้าทอด
อ๋อเอาปลาให้ลูกค้าทอดลูกค้าลูกค้าไม่มีกับข้าว
แต่พอดี ลูกค้าไม่มีกับข้าว
เออ
ก็เลยไปลูกค้าเขามีอยู่ครึ่งกลม
เออ
คราวนี้ไปถึงก็มีอยู่ครึ่งกลม
โอ้ อ่ะเออเข้าทาง
อของลุงวินัยเขา ขอซื้อเขาเขาไม่เอาตังค์ก็เลยจัดไปเลยไปนั่งกับลูกค้าสองคนคนละครึ่งกลม
อ่า อ่าฮะ
บ่ายโมงพายเรือออกมา
ทอดทอดปลาทอดอะไรกินกัน
ทอดปลากินกันอยู่นั่นหมด
กินข้าวกัน
กินข้าวกันแล้วก็พายเรือกลับ
พายเรือกลับ โอ้
ไปหมายก้อนหินอีกนะ
อื้อหือ
วันนั้น สี่หมายรวด
เออ
เออห้าหมาย
ไปเรื่อยนะ
ไปเรื่อยๆ
โอ้ นี่อยากให้เห็นสภาพตอนออกมาแบบยืนตาเปียกตาแดงเลยอะ เหมือนคนไม่มีแรงจะยืนแล้วอ่ะ เออ
ก่อนมาถึงบ้าน ก็หมดเบียร์อีกคนละสี่ขวด
อ่า ให้ไตตู้ไปส่งบ้าน
แต่ตู้มาส่ง
เออให้พี่ตู้มาส่ง
อ่ากินอยู่บ้านแต่ตู้นั่นแหละ
เออ
คนละสี่ขวด ถึงได้มาส่งได้
<laughs> แล้ว แล้วอยากจะบอกว่าวุ่นวายทั้งเขื่อน ไอ้วันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะตามหากันทั้งวัน แล้วก็กลางคืนเขาก็เอาเรือหางยาวออกตามหาอีก
เห็นเรือโยนออกอยู่
ไม่ ไม่เจอ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะตามหาเจ้าของ
แต่เขาไม่รู้ว่าตามหาไงแล้วโทรศัพท์ไปก็แบตหมด power bank ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี หายไปเฉยๆอ่ะ เออ บ้าบอคอแตก
เข้ากีบเมฆ
วุ่นวายทั้งเขื่อนเขาตามหาทั้งเขื่อน แล้วออกมาอีกทีก็บ่ายสองออกมาพายเรือมาเองบ่
มาเอง
มาเอง
มาคนเดียวเหมือนเดิมไปคนเดียวมาคนเดียว
อืม เออ
มาติดขึ้นอยู่ไหม ไต่ตองชั่วโมงหนึ่งนั่งคุยกับเขาเฉย <laughs> มันซีเรียส <laughs> ไตลอยเขาก็พายเอาลูกค้าออกไงทีนี้ก็ว่าจะพายทันว่าจะเออจะ
เออ
ให้มานั่งเรือลำนี้หน่อยพอไปได้มันหนักๆจะได้พายคล่องๆคราวนี้พายุมาอีก
ก็ นะ
ก็เลยนั่ง
ใคร ใครรู้ว่าเมาแล้วก็หลุดโลกก็อย่าหาทำนะครับ ปวดหัว
เอาว่าจะเอาเวทมาเปลี่ยนตี
แต่วันนั้นสะใจจริงๆเลยพูด
โอ้ยวันพิศาจมาหาคนหนุ่ม
ปลามันจะฝั่งนี้
เฮ้ย เออ เอาเลยเอาเลย
ไม่หลุด
เฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่ ให้มันอมก่อน
จับคันคอยเลย เออ
ปักทำไมปลามันเข้าฝั่งนู้น
ไม่ต้องไปแว่งปะนานไอ้นั่น
สังเกตดูเข้าฝั่ง
นั่นน่ะมันปลาเล็กแหละ
อืมเป็นปลาเล็ก
มีอยู่มีอยู่ มีอยู่อย่างเงี้ย
มาฝั่งนี้สองเที่ยวเลย
มันเข้าฝั่งนู้นตลอดเลย
เข้าฟังนู้นตลอดเลยสามคันมาเนี่ย
ตอนงั้นทีแรกทำไมมันวิ่งวะ
พวกเบ็ดเป็นกับเบ็ดคอยาวเปล่าวะ
เออเบ็ดมันไม่ฝังปากหรอ
เกี่ยวอยู่
เกี่ยวนะ
เกี่ยว
เบ็ดคอมันยาวเกิน
เฮ้ยอยู่นี่ปานตัวเล็ก
อยู่มันก็ต้องเปียกน้ำเหมือนเดิม <laughs> อยู่มันก็ต้องเปียกน้ำ
เอ๊ะ
เก่งมากเก่งมาก
ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
ตัวที่สอง เข้าสามได้สอง
สามสอง
กำลังดี
รางวัลเอารางวัล
เอาไปหนึ่งเป๊ก
ตัวที่สองของหน้าดินครับผม
ตัวที่สองเลยเนี่ย
<laughs> เข้า
อะไรครับเนี่ย
เข้าสามได้สอง เออปลากระมัง
เยอะอยู่
ตกเล่นสนุกสนุก
วัดแดงไงปากหาด
เนี่ย
ชิวๆไปไหมครับทริปนี้
ไม่ฝังตัวที่
เพราะว่าปลาก็คงไม่ได้เข้าหวือหวาอยู่แล้ว
บอกแล้วให้ลืมอารมณ์ห้วยสมงไว้เลย
เอาที่ไอ้ หายไปข้างหลังเลยเนาะ
นะ วันนี้พอได้แล้วกับข้าวปลาราดพริก
ให้ลืมอารมณ์ห้วยสมงไปเลยยังว่าอยู่
ปลาเข้าขวาว่ะ
ทำไม ผมก็จะนั่นแหละ
มาพาดกลางกอเลยทันที
อ๋อ
ถ้าอยากตกแต่กับตัวใหญ่ก็ ประมาณมิถุนา กินดี
โอ้ จาน ขั้นต่ำต้องมียี่สิบ โลนะ
กินจัดจริง แล้วโดนฝูงใหญ่ๆโอ้โหวัดเอาวัดเอา
โอ้ปีที่แล้ว
มัน
โดนฝูงใหญ่เลยมั้ง
รอบนั้นตกอยู่
มานี่มานี่
มีเวลาตกอยู่สองชั่วโมง
เฮ้ย
แค่แปดโล
ปลาจน
เอ้าได้เฉย
เออ
บอกแล้ว
เออปลามันเข้าฝั่งนู้นว่ะ
อืม ออก มีหน้ากลาง
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย ปลากับข้าว
มันกินตั้งนานแล้วแหละดูทรงอ่ะ ผมไม่มีเวลาไปวัดให้เฉย นั่งมัดอันนี้ก่อน
ธรรมดาเนี่ยโคตรอายเลยเนี่ย
มาครับเพื่อนๆ <laughs> ข้าวเย็นสุดท้ายก็หมูกระทะของน้านุ่มจัดมาให้ชุดหนึ่ง โอ้ยว่าจะทอด
ไปไหม ไปด้วยกันวะ
ทอดปลาทำทำปลาราดพริกสักหน่อย แย่เลยโดน
เออได้ขึ้นน้ำมันแล้วไหม
บรรยากาศบรรยากาศไม่เป็นใจ
โดนฝนถล่มเลย
ซื้อมาเออ
เออทั้งฝนทั้งลมเลยแย่ ก็เลย
ทำ
อ่ะง่ายๆไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเจอกันแน่นอน นะ ปลา เฮ้ยเสียมารยาท
อ่าเดี๋ยวค่อยไปตัดออก
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเจอกัน ปลาทอดราดพริก นะเดี๋ยวคืนนี้ก็กิน
เบาๆเบาๆเบาๆ
หมูกระทะไปก่อน
เบาๆเบาๆ
จิบน้ำ
คลาสติกคลาสติก
จิบน้ำเก๊กฮวยไป
น้ำเก๊กฮวย
เออ เจอกัน
เปิด โอ้ยคนเสีย
อะไร
คนเสีย
จะเดินหนีอะรอบนี้จะเดินหนีไง
อ่าคนเสียอีก
เรือ
ปล่อยเดิน
แล้ว
ไม่มีให้พายหนีนะครับ
ปล่อยเดินไปโลด
อ๋อสายเดิน
เออ เออ
มาเอากลับด้วย
เดี๋ยวเจอกัน
ต้มปลาต้มน้ำไหม
เห็นปียังวะ
นี่แหละเรื่องมันนี่
โอ้ไม่คืน นอนเลยผม รู้ตัวเลยอ่ะ
กูมันสบายใจกันว่าจะอื้อก็ไม่ใช่เลยเว้ยวะ
เออที่เมื่อคืนอ่ะ ที่มุดเขานอนเลย รู้ตัวยังหาย
สวัสดีเช้าวันที่สองนะครับ ก็ เมื่อคืนเอ้ยเมื่อวาน ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย ปลาได้ เจ็ดแปดตัวแหละแล้วก็โดนฝนถล่มเลย เมื่อคืนก็ เรียบร้อยครับ ยับกันทุกคน พี่ทอสอนพับก่อนเลย เช้าเช้าชงกาแฟก่อน มีคนติดใจกาแฟสดด้วย <laughs> ข้างหลังข้างหลังอะ
ไข่สมุนไพร
อ้าวไอ้เหี้ยมาตกปลาจะไม่ได้ยังไงมึงพูดมาหมาเนี่ย เออ โอ้นุ่นปลาใหญ่อยู่เว้ยรีบรีบแม่งจัด หลายตัวแล้ว
แล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลงทีเดียวเลย
ไข่มาไข่มาทีนี้
ตอนนี้ยังลงไม่ได้เดี๋ยวเขารู้หมดเดี๋ยวเขารู้หมายหมด
สามลูก
นาดินนาดิน
สามสี่วะ
กระตุกขึ้นอยู่เยอะเลย เฮ้ย มือมึงอะจับนมเมียก็ดีนะอยู่น่าดีแล้ว
ฮัลโหล ไอ้กำลังทอดปลาก็ไข่ เต่า
วันนี้วันที่เคยไปบ่วันนี้วันแรงงาน
อ๋อ ก็ วันที่สองก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะครับ โห แย่เลยวันนี้
โชคดี ฟ้าปราณีน้องพี่คอยพบกันใหม่
ข้างหลัง
ปีนี้ก็ลาจากบ้านนาทำงานเรื่อย
ปลาไม่กินคนกิน นะ โอเคก็
ก็พายเอ็นไว้
ทริปนี้น่าจะประมาณนี้ละมั้ง ไม่ได้อะไรมากมายอันนี้ก็คุยกับลูกกับเมียไปแล้ว <laughs> แย่แย่ทริปนี้
ห่างห่าง
ไอ้ที่ว่าพี่ห้องว่า
แต่ก็ ก็ไม่ได้เสียใจไม่ได้อะไรปลาเข้าไม่เข้ามันก็ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับธรรมชาติ
พ่อลงน้ำไหมพ่อลงน้ำไหม
เฮ้ยอย่าเอาลงน้ำเลย
ก็อย่างน้อยก็ยังพอได้ปลาทำกับข้าวกินอยู่ นะ ก็มาเอาบรรยากาศเที่ยวสนุกสนุก นักตกปลาเรา ก็แนวนี้อยู่แล้ว นะ
โอ้เป็นเก่า ไม่ฟังสั้นพอดี ผู้เราอยากไปเที่ยวที่หาเลยทีนี้ ฉันเขาปิดเขื่อนปั๊บงานเขาเลย ฉันเขาปิดเขื่อนในน้ำขึ้นปื้อปื้อแบบนี้ ผู้เฒ่า ไทย ไอ้ จาก ปานเดียวกันของมึงเห็นมั้ย เกี่ยวว่าหกสิบแปด ที่ให้มึงหนุ่ยอ่ะ ที่ให้มึงหนุ่ย มึงคุยกับมันว่ามึงเอาแค่แปดร้อยพอตามคำพูดของมึง
มันเร็วๆ เป็นอพัก
ที่บ่เอากูหนุ่ยแค่แปดร้อยพอ
เนี่ย
ไอ้ค่าเฮียเอากับมันแค่แปดร้อย
เออ
เกยให้มึงไปเอางานมาเขากูนะ เพราะ เผื่อเป็นคนสั่งเพิ่มพอเขมรกูโตไปสองพันหา สองเส้น กูบอกว่าเดี๋ยวรับปาก
โอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้
เออ เฮ้ยเงี้ยเกเขาเฮ้ยเงี้ยเฮาวะ เอาจัดไปหนึ่งดอก เขาอื่นเบ็ดเบ็ดเบ็ด
โอ้ยก่อนจะมาแต่ละตัวครับ
โอ้คันเดียวเขาจังที่มันก็
ก็ยังพอได้อยู่
อ้าว
จะมังสวยๆอ่ะ โอ้มันกินไกลมาก กินหน้าขวานู่นเลย นี่เอ็นประมาณสิบปอนด์ได้มั้ง ตีแบบไกลลิบเลยอะ แต่ไอ้ทุนที่เราอ่อยอะไม่เข้าเลยอะ ใกล้มันใกล้ไง แต่ผมว่าตรงนู้นน่ะ จะเป็นน่าจะเป็นพวกร่องคลองร่องอะไรเงี้ย นะฮะ เข้าเรื่อยๆอยู่ ได้อยู่
มามไปนะ
เอ้านี่ ครับท่าน
มันมีคนจับให้กูนะ
โอเคครับผมก็ทริปนี้
เหมือนเดิม
แย่ฮะแย่ เท่าเมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ ปลา ไม่ค่อยเข้าอ่ะ
เพราะอะไรนะโอ้
กิน ห่างๆตัวเออก็พอได้
เออลืมบอก
ดึงอยู่ ปลาเข้าหน้าขวานะนี่ เข้าหน้าขวาแล้วไกลมากๆคือเบ็ดผมก็ก็สิบฟุตจริงแต่สายมันสามสิบปอนด์ตีไม่ถึง ไกลกินไกลมากทริปนี้ ก็ยังพอได้ดึงอยู่ครับ ก็ถือว่ามาพักผ่อนไป เมื่อคืนก็น้านุ่มจัด หมูกระทะให้ชุดใหญ่เลย มานั่งกินกัน แล้วก็ เสืออีกเป็นฝูง
มันก็เสียเสียจนลอย
ว้า โอเคครับก็ทริปนี้ก็ พักผ่อนสบายๆไปวันหยุด
อืม
เดี๋ยวหาโอกาสไป ที่ใหม่ <sighs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมเดี๋ยวทริปนี้ก็จบกันเท่านี้นะครับ เหนื่อยร้อนเมา
ร้อนมาก
โดนฝนด้วยอะไรเงี้ย
มันเป็นน้ำหน้าที่บอกเลยโอ้
เละเทะไปหมดเลย
เมื่อวานโดนฝนวันนี้ร้อน
นะ
เป็นน้ำหน้า
<sighs> ก็เดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้านะครับ ก็ทริปนี้ลาไปก่อนนะครับ
แย่แย่
สวัสดีครับ